นี่คือทั้งหมดที่ข้าจะสอนพวกเจ้าในวันนี้ส่วนพรุ่งนี้ข้าจะมาประเมินพวกเจ้าทุกคนอย่างไงก็าตามวันนี้พวกเจ้ายัางมีสิ่งที่ต้องทําอีกตามกฎของสถาบันฟ้าครามนอกจากการฝึกในที่ประจำวันของสิทธิ์ภายนอกแล้วจะต้องทำง,งานปเปตระเล็ดของสถาบันด้วยสิทธิ์ภานยนอกจะต้องรับง,งานปเปตระเล็ดไปทําไม่นะตอนนี้ข้าจะเริ่มประกาศรายชื่อและหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบโจวเหวินห้องเรียนแรกแป,ปรธาตุจางเหว่ยห้องกลัน่น ผู้ชาทั้งสองคนโชคดีสถานที่สองที่นี้เป็นสถานที่ที่ทำกําสารใก้ที่สุดในสถาบันฟ้าคลามถังเฟยเจ้าไปสถานที่กําจัดขยะมีคนกล่าวกันว่าสถานที่ทิ้งขยะเป็นสถานที่ที่โสกปรกและทํางานได้เหนือที่สุดในสถาบันฟ้าครามแล้วขยะของสถาบันทั้งหมดมีความเข้มข้นในพื้นที่และเป็นเรื่องยากที่คนคนเดียวจะทําคําสะอาดทั้งหมดนะเด็กคนนี้โชคายจริงๆริงสิ่น้องถังเฟย ถึงแม้ว่างานกําจัดขอางเสียจะเหนื่อยน้อยแต่มมนก็สามารถช่วยเจ้าของรางกายได้นะเจ้าไปได้แล้วแล้วก็ตั้งใจดูความสาดด้วยละ่ะข้าขอขอบคุณมากมทังา่าวนี่คงเป็นของขวัญจากเจ้าที่ว่าไม่ข้าสินะข้าแทบจะใจรอไม่ไหวแล้วทังา่าวสถานที่กําจัดขยะเป็นสถานที่ไว้สำหรับโดนลงโทษนะถังเฟยไม่ได้ทําอะไรผิดแล้วทาไมถึงส่งเขาไปที่นั่นล่ะสืบพี่โม นี่คือสิ่งที่เพิองบนตัดสินมาแล้วข้าแค่ทําการประกาศก็เท่านั้นนอกจากนี้ข็ายังเป็นแค่สิทธิภายนอกแค่นี้มันก็คุ้มค่ากับการดูแลแล้วสิทธิพี่คงเข้าใจนะสิทธิพี่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เออถ้าเช่นนั้นค้าขอตัวก่อนเจ้าบ้านี่เจ้ารู้ตัวหรือเปล่ากำลังถูกจ้องเล่นงานน่ะกองขยะตอนนี้ขยะพวกนี้ เป็นของข้าคนเดียวคุณภาพขยะของสถาบันฟ้าครามดีกว่าตระกูลทางเป็นอย่างมากแต่นนข้ายังสามารถควบคุมความเร็วในการดูดซับข้าก็าจะไม่ถูกจับได้ในที่สุดลูกปัดแรกก็สว่างสักทีนี่มันอะไรกันนี่มันยังไงกันแน่ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนี่มันหมาที่ทางเข่าถงึงให้ดูเมื่อตอนกาวันนี้นะเยี่ยม ข้าสามารถตวดตามได้ถึงแม้ข้าจะไม่เก่งแต่ข้าก็สามารถเรียนรู้มันได้ถังเฟยถังเฟยทำไมสิทธิพี่ถึงมาที่นี่ล่ะข้ามาที่นี่เพื่อตอบแทนเจ้าที่ทิ้งจอกน้อยเอาไว้ข้าต้องการสอนขั้นตอนของกรบปั้นวิญญาณสีคลามให้แก่เจ้าสิทธิพี่เป็นคนใจดีและช่วยเหลือข้าแต่ว่าข้ารู้ขั้นตอนนั้นอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าตัวน้อยจะหายดีแล้วถังเฟยดูเหมือนยิ้งเจ้าน้อยจะชอบเจ้ามากเลยนะอาจจะเป็นเพราะข้าช่วชีวิตเจ้าตัวน้อยและนั่นคงเป็นผลที่มันชอบข้านี่ถังเฟยเราไม่มีเวลาแล้วรีดตัสมาธิเร็วสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่กำปัน้นวิญญาณสีครามแต่เป็นย่างก้าวกำปัน้นวิญญาณสีครามที่ต้องทำไปพร้อมกันเจ้าสามารถใช้ความสามารถในการต่อสู้นี้เพื่อให้ได้พลังของมันส0เ ควบคุมการไหลเวียนร่างกายให้เหมือนน้าร่างกายและจิตวิญ,ญญาณต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือเคล็ดลับโปรดจําให้ขึ้นใจเข้าใจแล้วใช่ไหมถังเฟยอ่ะอ่ะเข้าใจแล้วทั้กษะการ่อสู้นนี้มันค่อนข้างยากถ้าเจ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าดูอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกังวลอะไรกันเขาสามารถดรได้อย่างรวดเร็วความสามารถของเขาคืออะไรกันแน่ สิทธิ์พี่ท่านคิดยังไงเกี่ยวกับย่างก้าววิญญาณฟ้าครามของข้าวันนี้ข้าจะทดสอบผลการฝึกของพวกเจ้าทุกคนดูเหมือนว่าเมื่อคืนนี้พวกเจ้าทุกคนจะได้กลับไปฝึกมาแล้วใช่ไหมเมื่อไม่นานมานี้ข้าทำคำสาดขี้เท่าในห้องเล่นแร่แปรธาตุทำให้ข้าไม่มีเวลาฝึกเลยข้าเองก็พยายามฝึกแล้วแต่ทักษะการอัดสู้นี้มันยากเกินไปสิทธิ์พี่โมโม่ดูเหมือนว่าท่านเจ้าสำนัก มีเรื่องจะคุยเกี่ยวกับท่านข้าเข้าใจแล้วขอบใจเจ้ามากข้าจะให้สิทธิ์น้องจางเกวียงจะได้สอบผลการฝึกของพวกเจ้าขอรับจางเกวียงระดับ3มขั้นกำเนิดสิทธิ์น้องจางข้าต้องรบกวนเจ้าแล้วสิ์พี่ถังมั่นใจได้เลยข้าจะไม่ทําให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนคนแรกเจ้าก็แล้วกันสิทธิ์น้องไหนลองมาให้ข้าทดสอบหน่อยสิ ว่าเจ้าได้ฝึกฝนไปถึงไหนแล้วย่างก้าวมีญาณฟ้าคลามนี่เขาเรียนรู้ย่างก้าวมีญาณฟ้าคลามได้ยังไงกันมัวทาอะไรอยู่อย่าต่อเต้ในถังเฟยสิในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์พี่จงแสดงพลังที่แท้จริงให้พวกศิษย์น้องได้เห็นซะถังเฟยทักษะของเจ้าทำได้เพียงเท่านี้เองเหรองั้นมาลองดูกันว่าเจ้าจะแข็งแกร่งได้ขนาดไหนอะไรกันถังเฟยไม่แม้ขาดใจทางห่าหรอ วันนี้ถังเฟยตายแน่ถังหา่าวนี่เจ้าจะทำอะไรกันแน่จะไม่ได้ตั้งใจทดสอบผลการฝึกแล้วนี่เจ้าตั้งใจเล่นงานข้าอย่างเห็นได้ชัดข้าก็แค่หลังแกเจ้าเองเอานี่รับทักษะของเจ้าซะหลบย่างก้าวิญญาณฟ้าคลามให้ดีละ่ะสิทธิ์น้องเดี๋ยวสิทธิ์พี่ผู้นี้จะสอนย่างก้าวิญญาณฟ้าคลามที่แท้จริงให้เอง าไปฮ่าฮถังเฟยเจ้าถึงถึงช่องว่างระหว่างเจ้ากับสิทธิภายในแล้วหรือยังเจ้าบ้านั่นลงไปนอนซะทักษะการสู้ขั้นสูงลูกเตะทลายภูผาบ้าเอ้ยนี่ข้าจะแพ้เหรอพลังเสียวมันมากเกินไปจะไม่ข้าไม่สามารถดึงพลังออกมาได้เลยข้าต้องการสาร้างหฐานไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะต้องสร้างราฐานให้ได้ เจ้าขยันนี่เจ้าอย่ารู้ขึ้นมาอีกเหรอถ้าหากเจ้าห่ามันบาสองครั้งสิที่ผู้นี้จะปล่อยเจ้าไปก็ได้ถ้าหากเจ้าไม่ทําตามที่ข้าบอกแล้วก็ข้าจะหากกระดูกของเจ้าไม่ให้เหลือชิ้นดีเลยข้าไม่เชื่อว่าที่ข้าฝึกมามันสูญเปล่าถึงแม้ว่ามันจะทําลายความรู้สึกของข้าแต่วันนี้ข้าก็จะดึงพลังจีออกมาให้ได้บ้านเจ้าสํานักท่านเจ้าสํานักมีเรื่องอะไรจะคุยกับข้ากันนะ สิทธิ์พี่จางเคเียงเดี๋ยวข้าจะสอนวิธีเห่าเหมือนสุนัขให้เจ้าเองเร็วมากอะไรกันพรังถดสอยงเจ้านั่นที่เท่ากับระดับสามสิทธภายในเลยเหรอทำไมมันถึงมีพลังมากเช่นนี้ Be obsessive, oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words, they'll be. I've got something left and I'm not giving in I will not let them win I won't stop till the end, no